สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนเพื่อนทุกๆคนเนาะ วันพุธโอ้วันพุธจะได้ไปแอว อีสานว่าสักสองสามวันว่ะ เขาก็ว่าอัน เล้าไก่เราอย่างใดวะ น้ำไก่ข้าวไก่อย่างใดให้มันกินเอา ไผ่เอาให้มันกินนี่หรอ โอ้ ผมเลี้ยงไก่นี่มันต้องเอาอาหาร นี่ เตรียมไว้ให้เนาะพวกกุ้มไปสามสี่วันว่าน้ำนี่กินเป็นเดือนก็นุ่มเสี่ยง เป็นปีก็นุ่มเสี่ยง <laughs> ไก่หมอกสองสามร้อยตัวนี่กินได้สบายอะหางเดียวอะเนาะ ใครที่ชอบเลี้ยงไก่เนาะ ว่าคนหนุ่มคนแก่หน่อยชอบเลี้ยงไก่นะไปพอหางไก่ผมเนาะเดี๋ยวหอยปลาไปพอนะ หางคือน้ำไก่นะ กับคือข้าวไก่ เวลาเขาไปเอวนี่เขาต้องไปพะวงอย่างสักอย่างอะ ปล่อยละไว้ฮันอะ ไปเอวปิกแม่มึงเตี่ยวมันยังกินหมดอะ ไปเอาไปพอกัน เนาะตัวมา ต้องปุ้นเป็น <coughs> ต้องปุ้นเป็นเหล้าไก่น้อยเนาะ มาทางนี้ทางนี้เป็นเหล้าไก่ใหญ่มีสองสองเหล้า ที่ปล่อยมันก็กว้าง สัก สองงาน ที่ล้อมไว้นะมีสักสองงานนะนี่ มาดู มาดูว่าผมฮื้ออาหารไก่อย่างใดเนาะ เวลาเราจะไปแอ่วอะ ไปแอ่ว หลายวันเนี่ย สี่ห้าวัน น้ำไก่ฮื้อจะได้อะ โดยเราบ่ต้องได้มาดูแลบ่ต้องได้ไปขอคนอื่นมาฮื้ออะ ไก่น้อยก็มีสัก ประมาณหกสิบตัว ไก่ใหญ่ก็ สิบปลายไก่ใหญ่มันนัก ไก่ใหญ่มีสิบปลาย กำเดียวจะบอกวิธีฮื้อ ครับอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถังเก็บน้ำเนาะ ห้าร้อยลิตร ต่อน้ำประปาเข้ามา เอาบอลวาล์วเข้าใส่ ถ้ามันหมดมันดึงเข้าคนเดียวมันก็ ต้องกลัวมันเสี่ยงอะ แล้วเราก็ ต่อต่อออกมานี่ ต่อมาที่ถังนี่นะ ก็บอลวาล์วใส่เนาะ บอลวาล์วใส่แล้วก็ลดขอลด นิ้วเกิงเฮ้อ นั่นนะนิ้วเกิงลดสี่หุนนะ นิ้วเกิงลดสี่หุน อันนี้ไปต่อน้ำเข้าเนอะต่อน้ำประปานะ ต่อน้ำปลาเข้ามาที่ถังนี่ อันนี้ไปต่อน้ำออก เอ้ย มาตั้งเพ เนาะ น้ำตันได้ใส่บ่กินละ หม้อนะไก่มันนี่นะ เอาใจบอลวาล์วสี่หุ่นเนี่ย ร้อยปลายเนาะนี่นะ เกินร้อยซาวกันฮะประมาณนี้นี่ แล้วก็ถัง เนี่ยถังเปสี่เหลี่ยมเนี่ย แกน เอาต่อของงอมานี่เนาะเอาของงอมานี่แล้วก็เอาบอลวาล์วเข้าใส่ เยอะ เรียบร้อยละ เอาก็ไปเปิดบอลวาล์วที่อันแท่งบุ่มกำเดี๋ยวน้ำดึงไหลเข้ามา เนี่ยกะ ไก่เป็นร้อยก็กินมาเสี่ยงเนี่ย ต้องกลัวมันต้องเติมตลอดก่อน ส่วนที่เขาจะให้อาหารเนาะ มาดูนี่ นี่ แกลลอน ซาวลิตร ปาดเอานี้ออก ลอนสองแก่นเนาะ นี่ทำแก่น ปาดเอาข้างมันออกนี่ แล้วก็ใส่อาหารเข้าไป อันนี้ไก่ใหญ่สิบตัว ปนะสี่ห้าวันว่าเขาไปเขาไปเขาไปสามวันหรอ เขาไปเอลเขาไปเอลสี่วัน <coughs> สี่ห้าวันนี่ยังหมดเลยนี่ซาวลิตรนี่นะ <coughs> อันนี้ไก่น้อย ไก่น้อยใส่อาหารไปซาวลิตรเหมือนกัน ปนะห้าหกวันว่ามันมาหมดอ่ะเอาปีกมาจ้าพอดีอ่ะ อาหารเกือบหมดอ่ะ ไปที่ไข่เอวเราเมากะไก่นะ ไปไหนผมได้ไปนะ บิ๊กซีผมได้หันนะ <laughs> ลองพอเถอะ ต่างเอวกับนี่นะ สบายขนาดละ นี่ ใกล้ๆ ถ้าหน้ามันเต็มต้องยุดหรอ เนี่ยผมจะย่างเอี้ยนี่ ผมไปเอวไหนก็โอ้สบายมันต้องไปเป็นห่วงอย่างนั้นไก่นะ ปล่อยมัน กี่วันก็ได้อะ อาหารหมดมันชอบกินหญ้าปุ่น ไก่มันนี่มันชอบกินหญ้าก็ไก่สีดำนี่นะ แต่เฮาหมูจักพันธุ์มันเป็นพันธุ์อย่างเนี้ยพอใน Google ก็ยังบ่มีนะ พันธุ์หัวจุกอะ แต่มันใหญ่โว้ยเนาะสี่เดือนนี่ใหญ่ละ เนาะใครคันลองก็ลองพอเนอะ ปะกันคลิปหน้าเนอะ ไปเอวปีกมาก็ลงคลิปผมกำ เนอะสวัสดีเนอะสวัสดีครับ